ตั้งใจรับศีล เพื่อ ให้มีสติสัมปชัญญะ สำรวมระวัง ความประพฤติปฏิบัติทางกาย ทางวาจา ให้สงบ ให้เรียบร้อยดี ให้ไม่มีโทษ แล้วก็ตั้งใจ เจริญภาวนาสมาธิ อบรมจิตใจให้สงบให้ตั้งมั่น เป็นสมาธิแนบแน่นมั่นคง ถึงขั้นฌานจิต ตาม แนวทางการปฏิบัติธรรม เพื่อ เจริญปัญญาเห็นแจ้งในสภาวธรรม และอริยสัจธรรมตามที่เป็นจริง นำไปสู่ความรู้ความเข้าใจ อย่างแจ่มแจ้ง ในเรื่องบาปบุญคุณโทษ ตามที่เป็นจริง เป็นทางให้ทราบ ความจริงแท้สี่ประการในเรื่องของความทุกข์ของสัตว์โลกทั้งหลายว่ามีอย่างไร อะไรเป็นเหตุแห่งความทุกข์ หนทางปฏิบัติเพื่อ กำจัด เหตุแห่งทุกข์ เพื่อเจริญเหตุปัจจัยแห่งความ สันติสุข มีอย่างไร และปฏิบัติ ไปแล้วได้ผล เป็นความความทุกข์ดับเพราะเหตุดับมีได้อย่างไรเป็นอย่างไร เราก็จะค่อยๆเข้าใจไป แต่หลักในการปฏิบัติ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ที่พระท่านเรียกสมถะ ภาวนา หมายถึง อุบายวิธีอบรมจิต ให้ตั้งมั่น เป็นสมาธิแนบแน่นมั่นคง แล้วจะเกิดองคุณเครื่องกำจัด กิเลสนิวรณ์เครื่องกั้นปัญญา ให้จิตใจ สงบตั้งมั่นและผ่องใสจากกิเลสนิวรณ์นั้น และจึงอ่อน ควรแก่งาน เจริญปัญญา เห็นแจ้งในสภาวธรรมและอริยสัจธรรม โดยอาศัยกายในกายเวทนาในเวทนาจิตในจิตและธรรมในธรรม เป็นฐานที่ตั้งแห่งสติ ที่จะพิจารณาเห็น สภาวธรรมตามธรรมชาติที่เป็นจริงแล้วยกภูมิจิตขึ้นถึงปัญญา เห็นแจ้ง ชัดเจนแจ่มแจ้ง ในพระอริยสัจสี่ อันเป็นแนวทางให้ ถึงความบรรลุมรรคผลนิพพานที่สิ้นสุดแห่งทุกข์และเป็นบรมสุขอย่างถาวร ตามรอยบาทพระพุทธองค์ได้ นะเพราะฉะนั้นเรา ดำเนินตามรอยบาทพระพุทธองค์ซึ่งทรงสงเคราะห์ อริยมรรคมีองค์แปดคือข้อปฏิบัติที่ประเสริฐ แปดประการ ซึ่งพระองค์ทรงสงเคราะห์ย่อลง เป็นศีลสมาธิปัญญา นี่เราดำเนินตามแนวทางนี้ นี่ศีลเรารับแล้วเพื่อให้กายวาจาสงบเรียบร้อยดีไม่มีโทษ แล้วก็จะได้อบรมจิตให้สงบให้ตั้งมั่นเป็นสมาธิแนบแน่นมั่นคง ผ่องใสจากกิเลสนิวรณ์เครื่องกั้นปัญญา อ่อนคือพร้อม พร้อมที่จะ ทำคุณความดีให้สูงขึ้นไปอีก เป็นคุณเครื่องชำระ กิเลสเหตุแห่งทุกข์ ด้วยการเจริญปัญญาเห็นแจ้งในสภาวธรรมเนี่ยที่เรากำลังจะพิจารณา ว่าธรรมชาติที่ประกอบด้วยปัจจัยปรุงแต่งที่มีชีวิตมีวิญญาณครอง ต้องเปลี่ยนแปลงไปตามเหตุปัจจัย ชื่อว่าไม่เที่ยง ปัจจัยฝ่ายบาปอกุศลฝ่ายบุญกุศล ให้ผลอย่างไร แล้วก็ ทนอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้ตลอดไป ชื่อว่าเป็นทุกข์ ถ้าใครไปยึดถือด้วยตัณหาและทิฏฐิหลงผิด ว่านี้เป็นของเรา ความรู้สึกนึกคิด ที่ยึดติด ในสิ่งที่ประกอบด้วยปัจจัยปรุงแต่งทุกชนิด ที่มีชีวิตมีวิญญาณครองและที่ไม่มีชีวิตไม่มีวิญญาณครองว่าเป็นตัวตนบุคคลเราเขาของเราของเขา ความรู้สึกที่ยึดติดเป็นเจ้าของด้วยตัณหาและทิฏฐิความหลงผิดนี้มีเพียงไรความทุกข์ก็จะเกิดมากเพียงนั้น นี่เป็นเคล็ดลับที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงค้นพบ เพราะฉะนั้นเราจะต้องรู้จักกิเลสตัวนี้คืออุปทาน ความยึดถือด้วยตัณหาและทิฏฐิ ในสิ่งที่ประกอบด้วยปัจจัยปรุงแต่ง ที่มีลักษณะเป็นเองโดยธรรมชาติ คือความเป็นของไม่เที่ยงต้องเปลี่ยนแปลงไปตามเหตุปัจจัย ทนอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้ตลอดไป และจะต้องมีการพลัดพราก จากกัน จากบุคคลจากสิ่งของจากฐานะที่เราเคยรักเคยหวงแหนต้องเป็นทั้งนั้นด้วยกันทุกคนไม่มีใครล่วงพ้นไปได้ และลงท้ายต้องแตกสลายหมดสภาพเดิมของมันไปไม่มีอะไรเป็นแก่นสารสาระในความเป็นของเที่ยงในความเป็นสุขที่ถาวร ในความเป็นตัวตนของใครแต่ผู้ใดทั้งสิ้น เมื่อเรามารู้ตรงนี้แล้วอย่างนั้นให้ทำยังไงล่ะ ให้ปฏิบัติอยู่ในคุณความดีหลีกหนีความชั่ว เรา ประกอบเหตุปัจจัยที่ดีเป็นบุญเป็นกุศลก็จะนำชีวิตไปสู่ความเจริญสันติสุข งดเว้นเหตุปัจจัยที่เป็นบาปอกุศลที่จะก่อให้เกิดความทุกข์เดือดร้อน ชีวิตเรามันก็ดีขึ้น อย่างน้อยก็ในระดับโลกิยะ ยังไม่ถึงขั้นโลกุตระพ้นโลก อย่างน้อยก็มีชีวิตที่ดีขึ้น ดังนี้เป็นต้น และก็ ทำยังไงถึงจะรู้ตรงนี้ล่ะดีชั่วล่ะสมาธินี่แหละ สมาธินี่แหละจะช่วยให้เรารู้ดีรู้ชั่ว ตามความเป็นจริง รู้สภาวะธรรมตามความเป็นจริง แล้วก็เห็นแจ้งในความจริงแท้สี่ประการ เมื่อเราเห็นแจ้ง ชัดเจนแจ่มแจ้งเราก็ละเหตุแห่งความทุกข์ได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเราละหรือตัดใจ จากอุปทานความยึดถือด้วยตัณหาและทิฏฐิ หลงผิดนึกว่า สิ่งทั้งหลายรอบๆตัวเรา ที่เราเคยรักเคยหวงแหนเป็นของเรา ทั้งๆที่มันไม่เป็น ไม่เป็นจริงมันเป็นชั่วขณะ แม้แต่ตัวเราเองก็ยังต้องแก่เจ็บและตาย ต้องพลัดพรากจากบุคคลจากสิ่งของจากฐานะที่เราเคยรักเคยหวงแหนทั้งสิ้น แม้แต่ตัวเราเองก็รักษาไว้ไม่ได้ ต้องตาย นี่เป็นสัจธรรม เมื่อเราเข้าใจแจ่มแจ้งแล้วเราปล่อยวางอุปทาน ในความยึดถือด้วยตัณหาและทิฏฐิ ในสิ่งรอบๆตัวเราแต่ไม่ได้หมายความว่าเราทิ้งภาระ ความรับผิดชอบ ตามหน้าที่ของเรา เราปฏิบัติดีที่สุดและพอใจในคุณความดีนั้น ในผลแห่งคุณความดีนั้น นั่นแหละ เป็นความสันติสุขจะเกิดในใจของเรา สันติสุขให้เกิดในใจของเราก่อน ด้วยสติปัญญาอันเห็นแจ้ง แล้วเราดำเนินชีวิตไป ตั้งใจทำดีละเว้นความชั่ว ชีวิตก็จะมีแต่จะดีและเจริญไปเป็นลำดับ ตามสมควรแก่ภูมิธรรม โดยเหตุปัจจัยฝ่ายบุญกุศล มีทานกุศลศีลกุศลภาวนากุศลเป็นต้น จะ มีผลให้การดำเนินชีวิตเป็นไปในทางที่ดี ไม่เป็นไปในทางที่ชั่วก็จะให้ผลเป็นความเจริญและสันติสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป จนถึงปัญญาเราแจ่มแจ้งเห็นแจ้งในอริยสัจ ตามความเป็นจริง ในขั้นโลกุตระแล้วเราละเหตุแห่งความทุกข์เจริญเหตุปัจจัยแห่งความสุขก็จะถึงความพ้นทุกข์และถึงสันติสุขอย่างแท้จริง นี่คืออริยสัจธรรมที่เราจะต้องเจริญปัญญาเห็นแจ้ง มีพื้นฐานไปตั้งแต่เห็นแจ้งในสภาวธรรม ว่า สังขารทั้งปวงไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา นี่แหละอย่างนี้นะ นี่เป็นทางดำเนินของเรา ทีนี้ข้อที่จะนำมาพิจารณานั้นมีทั้งกายในกายเวทนาในเวทนาจิตในจิตและธรรมในธรรมซึ่งจะค่อยๆชี้แจงในส่วนนั้นต่อไป แต่พื้นฐานสำคัญคือศีลสมาธินำไปสู่ปัญญา นี่เป็นหลักใหญ่ เพราะฉะนั้นในส่วนศีลนี่เรารับแล้ว ต่อไปในส่วนสมาธิตั้งใจปฏิบัติให้เต็มที่ และในส่วนของปัญญานั้นก็จะชี้แนะก็จะเข้าใจรู้ได้เห็นแจ้งได้ ไม่เหลือวิสัย เอานะ เพราะฉะนั้นนี่คุณค่าของการปฏิบัตินี่ เรามีวัตถุประสงค์อย่างนี้และก็นำไปสู่ความเจริญและสันติสุขในชีวิตของเรา และถึงความพ้นทุกข์อย่างถาวรได้พ้นอย่างไรประเดี๋ยวค่อยๆฟังไป เอาล่ะในส่วนของสมาธินะ ท่านทั้งหลายได้ฝึกอบรมการเจริญภาวนาสมาธิมาตั้งแต่ต้น เริ่มตั้งแต่กำหนดบริกรรมนิมิตบริกรรมภาวนาไปตามฐานต่างๆเจ็ดฐานนะ จนกระทั่งมารู้จักฐานที่เจ็ด ศูนย์กลางกายเหนือระดับสะดือสองนิ้วมือแล้ว วันนี้ เราจะเริ่มตั้งแต่นี้ ไปจนถึง ผู้ที่ เจริญก้าวหน้า ในระดับกลางเห็นดวงใสแจ่มและเห็นกายในกายสืบต่อไป และผู้เจริญวิชานั้นทำกิจของท่านไปด้วยอ่ะตั้งใจ นั่งในท่าขัดสมาธินะ แล้วก็ต้องขออภัยทุกท่านว่า อาตมาต้อง บอกแนะนำหลายระดับ และแม้ชาวต่างประเทศด้วย อะไรไม่เกี่ยวกับเราก็ไม่ฟัง นี่แหละ ปิดทวารละ เราจะฟังเฉพาะในเรื่องส่วนที่เป็นของเรา เราปฏิบัติได้ถึงไหน หรือจะเป็นตอนเริ่มต้น มันยังไม่ก้าวหน้าก็ไม่ต้องท้อใจ ตั้งใจทำอันนั้นแหละให้สำเร็จให้ได้ คือให้เห็นดวงใสแจ่มที่ศูนย์กลางกายให้ได้ นะส่วนอื่นเราฟังไปแล้วพอเข้าใจคร่าวๆปล่อยปล่อยวาง นี่นี่ก็ต้องปล่อยวางด้วยนะสมาธิจึงจะเกิด ถ้าไปคิดมากวุ่นวาย สมาธิไม่เกิดจำไว้นะอ่ะ